แบบว่าสุดๆเลยใช่ไหม
อ่า
กิฟก็สุดๆเหมือนกันแล้วโอ้ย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 ลงไปลงไปลงไปน้ำใส่ เออกินไปด้วยกินไปด้วยกิน
เอออ่ะอ่ะเช็คอ่ะ
บอกเลยว่า
เอาละฮะ
ตรงนี้ยังแซ่บขนาดนี้ แล้วข้างบนวิลล่าจะแซ่บขนาดไหน ตอนนี้พี่วูดดี้อยู่กับ
รออยู่นะฮะ
ดาราข้างบนวิลล่าพี่วูดดี้ ได้ยินนายไหม พี่วูดดี้คะเดี๋ยวรับช่วงต่อไปเลยนะคะเพราะน้องขออยู่กับฝอตรงนี้หน่อยนะคะ
ฮัลโหล กลับมาแล้วครับตอนนี้
ขอบคุณ
เราอยู่กับดารามากมาย
ขอบคุณ
เจนสุดาก็อยู่นี่สบายดีไหม
ไปพบพี่วูดดี้ฮะไปเลย
เอสโมันไหมเอสโมัน
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
เอสโมันไหม
อะไรนะ
เอสโมันไหม
ออกมันมาก
นี่มีใครบ้างเจี๊ยบก็อยู่นี่กับเรา สนุกไหมเจี๊ยบ
สนุกมากๆเลยพี่วูดดี้สุดยอดเลยค่ะ
สงกรานต์รูปแบบใหม่เป็นยังไงบ้าง
โอ้มันมากนี่จะแบบว่าไม่เบียดแล้วได้น้ำแบบเต็มที่แบบ เต็มที่
ไอ้ก็อยู่กับเราด้วยยังไม่ได้เจอกันเลย สนุกไหมจอย
มากค่ะ
ได้ข่าวว่าเต้นจนขาจะขาดแล้วนะ ขาใกล้ขาดหรือยัง
มาเต้นตั้งแต่หกโมงแล้ว
ใน วี วี ไอ พี Villa ของเราต้องบอกว่าพิเศษมากที่เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เรามีพิซซ่า พิซซ่าน้ำเข้าตาน้ำเข้าตาพิซซ่าคอมพานีมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟกันถึงที่นะฮะนี่ใครจะกินใครจะกิน เชิญเลยครับ รับประทานกันอย่างเต็มที่นะครับคืนนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เพราะว่าในคืนนี้ตอนแรกเรากะว่าจะแค่ปาร์ตี้เฉยแต่ว่าผมก็เลยจัดเซอร์ไพรส์มาทาง The Pizza Company ก็เลยจัดเต็มให้จัดเตรียมให้อย่างเต็มที่อ่ะทำไมไม่เต้นต่ออ่ะ ทำไมไม่เต้นต่อ อ๋อเพลงเงียบอยู่ตอนนี้นะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ The Pizza Company อย่าลืมโทร สิบเอ็ด สิบสอง ระหว่างดูอยู่สั่งเลยนะครับ ตอนนี้เพราะคุณจะมีเป๊ปซี่แล้วก็ไอศครีมแถมฟรีด้วยนะครับ เออ โอ๊ย ลืม ช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่วะ ลดน้ำหนักทำไงดี เอาล่ะ แหบมากแหบมาก โอเค ต้องขอบอกว่าในค่ำคืนนี้ในการถ่ายทอดสดนะครับจาก Pepsi เอส ทู โอ ก็หมดลงแล้วต้องขอขอบคุณด้วยผู้สนับสนุนที่ทำให้การถ่ายทอดสดนั้นเกิดขึ้นได้นะครับคืนนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทะ Korea King Korea King กระทะเคลือบหินอ่อน แปด ชั้น เทคโนโลยีเทคโนโลยี nano silver จากประเทศเกาหลี ขอบคุณ เสียงพี่แบบหมดแล้ว ขอบคุณด้วยนะครับฮาตาริพัดลมฮาตาริ ขอบคุณ Honda รถจักรยานยนต์ Honda Move ใหม่ ขอบคุณ The Pizza Company คุณโรงแรม Adlib ด้วยนะครับ แล้วขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเราด้วย อ่า ใคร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 เมื่อกี้ใครนะ
เพื่อนหนูถ่ายเซลฟี่กับพี่หมด แต่หนูแต่งหน้าอยู่
ได้ได้ได้
นี้เลย
นี่ ตอนนี้ต้องขอบอกว่าทุกคนรอการขึ้นเวทีของสองสาวครูเอล่าใครชอบครูเอล่าบ้าง นี่เพื่อนผมจอห์นโมเลอร์นี่เดินทางมาจากอเมริกาเพื่องานนี้อ่าเป็นนักผู้ประกาศข่าวดังมากอยู่ที่นิวยอร์ก so how how do you like our event tonight?
Wonderful event. Thank you for having me at this event. Beautiful.
You love it, huh?
I love it. It's fun.
เมื่อกี้เขายืนแล้วก็ชอบมากเลยนะครับ มานี่นานาทำงานหน่อย สามีไปไหน สามีไปไหน
สามีอยู่นี่ค่ะ
เว้ย so, เอ่อชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
เอาดีครับ Yo, good shit.
อ่า We're live right now.
Okay, sorry, <laughs> but I'm having fun.
Yeah, that's good. ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ สนุกค่ะ มันค่ะ ลูกหลับแล้วค่ะ
ดีมากเลยแม่ก็เลยมาเที่ยวกับคุณพ่อนะครับ ต้องบอกว่าขอคิดเป็นจรงคกุลด้วยนะครับทำให้มีการถ่ายภาพเกิดขึ้นกับคอนเซ็ปต์ที่มันมากของ เอส ทู โอ ตอนที่ จะกินหรือจะคุย
คุยก่อนคุยก่อน
คุยก่อนเดี๋ยวมันกิน เอาวางพิซซ่าลงก่อนนะครับ แล้วแล้วตอนที่ถ่ายภาพของดารามากมายเนี่ยคอนเซ็ปต์ของ เอส ทู โอ ตอนรู้สึกไงบ้างครับ
ดีมากครับ อยากจะให้มันสื่อถึงความเซ็กซี่และความเผ็ดมันของอีเวนต์นี้แน่นอน
พร้อมจะดูโคเอล่าหรือยังครับ
พร้อมครับ
เอาละครับไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เราจะได้มีโอกาสนะครับเจอกับครูเอล่าบนเวทีแน่นอน จอยคุยอีกนิดนึงนะชีวิตช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเค
ตอนนี้งานงานพูดถึงงานหน่อย
ตอนนี้งานก็ทำกับที่บ้านแล้วก็มีอะไรนิดๆหน่อยๆอ่าอ่า
ฝาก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 ตัวอีกหน่อยไหมจะร้องฝากผลงานหน่อยไหมครับ
ก็ฝากดูแลชีวิต <laughs> ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานี่แหละ ก็โอเคค่ะ
ก็ฝากน้องจอยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะครับคืนนี้ขอบคุณที่เปิดมาดูเรานะครับวูดดี้เกิดมาคุยภาคพิเศษสดนะครับกับงาน Pepsi เอส ทู โอ ขอย้ำเลยนะครับว่าเราอยากให้งานแบบนี้เกิดขึ้นทุกปี เพราะว่าอะไรฮะสงกรานต์ทางเลือกใหม่คุณสามารถที่จะเชิญนักท่องเที่ยวจากทั่วเอเชีย เอาเงินมาให้กับประเทศชาติในช่วงสงกรานต์ไม่ใช่แค่ว่าเราสนุกอย่างเดียว แต่เงินไหลเข้ามายังประเทศเศรษฐกิจเราดีขึ้น และเราก็จะได้มีความสุขอย่างแท้จริงกับสงกรานต์รูปแบบใหม่ เอาละครับ อีกไม่ฟังฟังรู้เรื่องไหม
ใจฟังมากค่ะ
พี่ยังฟังเสียงตัวเอง ไม่รู้เรื่องเรายังมีอีก สอง วันนะครับคุณผู้ชม วันพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม พรุ่งนี้มี Afro Jack เรามีภาพ Afro Jack มัน Afro Jack นี่ถือว่าเป็น ได้ต้องซื้อต้องซื้อซื้อซื้อ ไม่มีงานนี้ไม่มีใครขอบัตรต้องซื้อเท่านั้น คุณสามารถมาซื้อได้ที่หน้างานนะครับของเราแล้วก็วันที่ สิบสี่ ก็ยังมีดีเจอีกเพียบเลยนะครับ สามารถมาที่ปากทางเข้า อาร์ ซี เอ ฝั่งพระราม เก้า ได้นะครับ ก็ขอย้ำถ้าไม่คืนนี้พรุ่งนี้ยังมี Afro Jack และอย่าลืมนะครับ เดินทางมาที่นี่ตั้งแต่ สี่ห้า โมงเย็น และซื้อบัตรได้หน้างานทันทีเลยนะครับ เอาละต้องขอบอกนะว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี่สองสาวครัวล่าจะขึ้นเวที แต่ก่อนที่เขาจะมาเนี่ยให้คุณดูภาพหน่อยดีกว่า ภาพความยิ่งใหญ่ของเวทีของ เอส ทู โอ ที่หลายๆคนพูดถึงทางโซเชียลนะในช่วงวัน สอง วันที่ผ่านมากับบรรยากาศที่ทาง Box Wedding นะครับได้ตัดได้ตัดแล้วก็จัดเตรียมให้ให้คุณดูนิดหนึ่งก่อนที่จะเราจะกลับมายังบรรยากาศสดในค่ำคืนนี้นะครับไปดูภาพนี้กันครับ คอนเสิร์ตของโคล่าเริ่มแล้วในขณะนี้ มันนะ
บอกเลยว่ารอ รอสองคนนี้มาก บินตรงมาจากเวกัสเลย
ถ้าหากว่าคุณพลาด งานของเราในคืนนี้ยังมีวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ใช่มาตั้งแต่สี่โมงมาซื้อตั๋วรอที่นี่แล้วพรุ่งนี้มี Afrojack
แล้วก็มีวันที่ สิบสี่ ด้วยนะมาสามารถมาซื้อบัตรได้ที่หน้างานของเอสของเราที่หน้าปากทางเข้า อาร์ ซี เอ ฝั่งพระรามเก้า เดี๋ยวเราทิ้งท้ายด้วยสองสาวคูเวล่าดีกว่า นี่คือการถ่ายทอดสดคอนเสิร์ต อี ดี เอ็ม ครั้งแรกในโลก ให้คุณได้ดูกันในเมืองไทยเลยนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย บ๊ายบาย